สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ ของเข้ารอบค่ำนะครับหนึ่งชุดนะครับ ก็มีเข้ามาหลากหลายรายการนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมและสนใจและชื่นชอบนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เช่นเดิมนะครับ เข้าไลน์นะครับ ของเข้าค่ำนี้นะครับ หลากหลายรายการนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สดๆร้อนๆครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ มาพร้อมกับสร้อยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เจ้าของเดิมใช้อยู่นะครับจำเป็นต้องใช้เงินด่วนนะครับ ก็เป็นเชือกล่มนะครับ ถักลายธงชาตินะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ สวยๆเก่าๆนะครับ สมบัติพ่อนะครับ ให้ลูกไปใช้นะครับ เป็นของบ้านๆเก่าๆนะครับ มาใหม่นะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยเจ็ดชั้น สภาพเดิมๆเก่าๆตามนี้เลยนะครับ สมบัติสมัยพ่อนะครับ ยกให้ลูกนะครับ ยังสวยนะครับ สมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นมาใหม่ๆครับ เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ ของรายการพระสมเด็จของดีค่ำนี้ครับ พร้อมใช้นะครับนำไปขึ้นคอได้ทันทีนะครับ ยกสร้อยนะครับ เป็นเชือกล่มนะครับ เก่าเดิมครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ องค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ ชอบใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดองค์ที่สองพระสมเด็จครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ งดงามมากครับ สวยเดิมตามนี้เลยนะครับ องค์ที่สอง เนื้อเก่ามากๆครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ให้ชมกันทุกมุมนะครับ สวยมากครับเปิดให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อสวยเดิมนะครับ พระสมเด็จเก่าๆครับ องค์ที่สองของรายการนะครับ มามาใหม่ล่าสุดครับ พระขวัญใจมหาชนนะครับ พระสมเด็จองค์ที่สามครับ มาใหม่เช่นกันนะครับ อยู่ในตลับสวยงามครับ ลำดับที่สาม พระเก่าๆสวยๆบ้านๆครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อเก่ามากๆครับ ลำดับที่สามนะครับ พระสากลนิยมนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้าง องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับของรายการครับพระสมเด็จเก่าสวย แห้งมากๆนะครับสมบูรณ์นะครับลำดับที่สาม ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่นะครับต่อเนื่องกันไปเลยนะครับพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆ เจ้าของใส่ตลับเก็บไว้นะครับ เนื้อสวยงามครับองค์ที่สี่ครับองค์นี้นะครับ พลาสติกลายนะครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยๆเก่าๆครับองค์ที่ สี่ เปิดให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับนำมาใส่ตลับใหม่นะครับ แต่พระเก่ามากตลับเพิ่งมาใส่นะครับ พระสมเด็จแห้งๆครับองค์ที่สี่ สุดยอดหายากและ คลาสสิกสุดๆนะครับพระร่วงรางปืนสนิมแดงลพบุรีครับ เลี่ยมจับขอบเงินเก่านะครับโบราณนะครับ บ้านคนจีนเก่านะครับ อดีตร้านกาแฟนะครับ สวยงามมากครับพระร่วงรางปืนเนื้อตะกั่วสนิมแดง ที่พิเศษนะครับ เลี่ยมเงินสมัยโบราณครับ เฉพาะเลี่ยมเงินทยุคปัจจุบันก็น่าจะแพงนะครับ เลี่ยมเงินเก่าตามนี้นะครับหลังรางปืนนะครับ จะมีแอ่งตรงกลางครับ เนื้อ ตะกั่วสนิมแดงครับเลี่ยมเงินเก่า สวยงามมากนะครับขอบเกลียวเชือกนะครับ สนิมแดงขึ้นเต็มนะครับเยอะนะครับ สุดยอดพระสายเหนียวตั้งแต่รุ่นสมัยอากงนะครับ พระร่วงรางปืนสนิมแดงลพบุรีครับ สวยงามและมีเสน่ห์สุดๆนะครับมีหน้ามีตานะครับ สมบูรณ์มากครับห่วงก็ยังอยู่นะครับน่าจะเป็นการเลี่ยมเก็บไว้ ไม่ได้นำมาคล้องใช้นะครับ สุดยอดหายากครับพระร่วงรางปืนตะกั่วสนิมแดง กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดลพบุรี เลี่ยมเงินเก่าสวยสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับล่าสุดนะครับ ต่อกันด้วยพระนางพญาพิษณุโลกนะครับเนื้อเขียวนะครับ เข่า องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับเนื้อเขียว เก่าแห้งมากๆครับอยู่ในตลับเก่าเดิมๆนะครับ คาบความเก่านะครับอธิบายด้วยภาพนะครับ สุดยอดความเก่าครับอายุ เจ็ดแปดร้อย ปีนะครับพระนางพญายอดนิยมครับจังหวัดพิษณุโลก องค์นี้เนื้อเขียวนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับตามซอกองค์พระก็จะมีคราบกรุนะครับติด แน่นนะครับอยู่ที่องค์พระเลยนะครับ ให้ดูให้ชมชัดๆครับหนานะครับ นางพญาพิษณุโลกครับเนื้อเขียว ได้มาสององค์นะครับอีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับองค์นี้อยู่ในตลับสีผึ้งเก่า อยู่ในตลับสีผึ้งโบราณนะครับพระนางพญายอดนิยมครับองค์ที่สองของรายการวันนี้นะครับ มาใหม่ล่าสุดครับพิมพ์เข่าตรง เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระนางพญายอดนิยมนะครับ เนื้อสวยงามมากนะครับ องค์นี้เนื้อแดงนะครับ เข่าตรงครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ องค์ที่สองนะครับ ของรายการวันนี้นะครับ คลิปรอบค่ำ อี พี ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดครับ สุดยอดความเก่านะครับ บ้านๆทั้งนั้นนะครับ ชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พระนางพญาพิษณุโลกเข่าตรงครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่สี่ของรายการนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ ขออภัยนะครับ เนื้อเก่าสวยเดิมนะครับ งดงามมากครับ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ พิมพ์สองหน้านะครับ ได้เก่าได้แห้งเดิมๆครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ พระสมเด็จลำดับที่ห้าครับ เป็นพิมพ์สองหน้าเก่าสวยครับ คราบความเก่าเดิมๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ สวยๆ แห้งๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่ห้าครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่หกนะครับ เจ้าของรักษาสภาพอย่างดีนะครับ เก็บใส่ตลับไว้นะครับ สวยเก่าสุดๆนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่หก พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่หกของรายการครับ เนื้อเก่าเดิมๆครับ มาใหม่นะครับ ทั้งชุดนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระสมเด็จเก่ามากๆครับ อธิบายด้วยภาพนะครับ สภาพแบบนี้ต้องเก่าเกินร้อยปีครับ เนื้อเก่าและแห้งเดิมๆครับ องค์ที่หกครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆ มาใหม่ๆนะครับ องค์ที่หกตัวจริงเก่ามากนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นพระมเหสวนสองหน้านะครับ เบามากนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระมเหสวนสองหน้าครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ บางสุดๆครับ นำมาประกบกันนะครับ จะเห็นรอยตรงกลางนะครับ ประกบกันเป็นสองด้านครับ แปลกนะครับ เป็นเนื้อชินประหลอดเก่า และน้ำหนักเบามากครับ สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับ พระมเหสวนสองหน้าครับ เนื้อชินโบราณครับ ประกบสองแผ่นนะครับ นำมาประกบกับด้านกันนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระมเหสวนสองหน้า ต่อกันด้วย พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอจังหวัดชลบุรีครับพิมพ์สี่จุดนะครับจะมีจุดด้านหน้าสี่จุดนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอครับสุดยอดเกจิเก่าเมืองชลบุรีครับ ปิดท้ายรายการนี้นะครับด้วยองค์นี้เลยนะครับเมตตามหานิยมสุดยอดครับหลวงปู่เริ่มจังหวัดชลบุรีครับวัดจุกกระเชอ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับบล็อกสี่จุด เนื้อว่านครับ จะมีตัวย่อนะครับรอเรือนะครับคือหลวงปู่เริ่มนะครับเป็นชื่อย่อท่านนะครับจังหวัดชลบุรีครับ วัดจุกกระเชอนะครับปิดท้ายรายการนี้นะครับเมตตามหานิยมสุดยอดครับพระเก่าๆที่สวยบ้านๆมาใหม่ครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม